เทคนิคนะคะก็ระหว่างวันเมื่อวานนี้พยายามทดสอบแนวต้าน หนึ่งห้าเก้าหก นะคะก่อนที่จะอ่อนตัวลงมาหาเส้นแนวรับด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าดูตามกราฟ หกสิบ นาทีที่ให้เนี่ยก็จะพบว่ายังสามารถทรงตัวในกรอบที่เป็น uptrend ได้นะคะก็ยกตัวขึ้นเพียงแต่ว่าคิดว่าไปไม่น่าไกลนะคะน่าจะเป็นการทรงตัวอิงทางขึ้นเล็กน้อยมากกว่านะคะแนวรับเนี่ยจะยกขึ้นตามเส้น trend line ด้านล่างนะคะเป็น หนึ่งห้าแปดสาม เพียงแต่ว่าแนวต้านเนี่ยยังจำกัดที่ หนึ่งห้าเก้าหก เช่นเดิมนะคะทั้งนี้เนี่ยถ้าหากว่าหลุดต่ำกว่า อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ของกราฟ หกสิบ นาทีที่ หนึ่งห้าเจ็ดห้า จุดเราก็ยังแนะนำให้ถอยออกมาดูสถานการณ์เหมือนเดิมนะคะ สำหรับหุ้นตัวแรกนะคะเป็น อี โฟร์ แอล นะคะตัวนี้เนี่ยแท่งเทียนเป็น bullish engulfing นะคะแล้วก็สนับสนุนด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นอย่างหนาแน่นนะคะขณะที่เครื่องมือ modified stochastic เนี่ยวกตัวขึ้นจากเขต oversold นะคะแนวโน้มอย่างนี้ก็น่าจะได้เวลา rebound นะคะมองแนวต้านที่หนึ่งบาทแปดสิบ กับหนึ่งบาทแปดสิบห้า สตางค์นะคะแล้วก็รับที่หนึ่งบาทหกสิบแปด cut loss ที่หนึ่งบาทหกสิบห้า ค่ะถัดมาเป็น Loxley นะคะตัวนี้เนี่ยปิดชนแนวต้านเดิมที่ห้าบาทสิบ สตางค์นะคะช่วงราคาปิดเมื่อวานนี้แต่ว่ามองว่ารอบนี้น่าจะผ่านไปได้เพราะว่า volume ที่เพิ่มขึ้นอย่างหนาแน่นแล้วก็เครื่องมือเนี่ยทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางเนี่ยให้สัญญาณสนับสนุนไปในทางเดียวกันนะคะแนวรับจะอยู่ที่ สี่บาทเก้าสิบแปด นะคะแนวต้าน ห้าบาทยี่สิบห้า กับ ห้าบาทสี่สิบห้า แล้วก็ cut loss ที่ สี่บาทเก้าสิบสี่ ตัวสุดท้ายเป็น เอส เอฟ นะคะตัวนี้เนี่ยมีการลุ้น rebound นะคะหลังจากที่ราคาเนี่ยลงมาแนวรับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันก็ถือว่าลงมาตามรอบนะคะเพราะว่า สองสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยลงมาจุดนี้แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะคะครั้งนี้ก็คาดว่าจะเช่นเดียวกันเพราะว่ามีการสนับสนุนด้วย volume แล้วก็การฟื้นตัวของ indicator เช่นเดียวกันนะคะแนวรับจะอยู่ที่ เจ็ดบาทสามสิบ ถึง เจ็ดบาทยี่สิบ แนวต้านแรก เจ็ดบาทหกสิบ นะคะถัดไป เจ็ดบาทแปดสิบ แล้วก็ cut loss ที่ เจ็ดบาทสิบ สตางค์ค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ